ผลจะเป็นอย่างไรได้แค่ไหนก็พอใจแค่นั้น แม้จะถูกตำหนิในบางครั้ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะทุกคนมีโอกาสผิดพลาดได้ มีแต่พระตถาคตเจ้าเท่านั้นที่จักไม่พลาดเลย ดังนั้น เมื่อมีการผิดพลาดขึ้นครั้งใด แม้จะทำด้วยกำลังใจเต็มที่แล้วก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เหตุอันใดแก้ไขได้ก็แก้ไข แก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ ยึดเอาธรรมดาเป็นที่ตั้งแล้วจิตจะได้เป็นสุขสงบเยือกเย็นขึ้น ห้า อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกฎของธรรมดา เรื่องกับภัยธรรมชาติภัยจากสงคราม แม้แต่เรื่องใดๆที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย กับวัด ก็ล้วนเป็นกฎของ